พลายมาริโอครับ ช่วงเช้าเอาลงมาอยู่ข้างน้ำข้างโคลนดูครับสภาพ สปาโคลนเลยลูกเอ้ย ดูครับเล่นอาบ เล่นเองอาบเอง ถึงเวลาแล้วครับเอาขึ้นป่าแล้ว ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ ต้องเอาลงมาอยู่ในหุบแค่น้ำแค่ห้วยและเล่นน้ำเล่นโคลนแล้วก็ช่วงเย็นก็พา ขึ้นป่าครับเพราะอากาศร้อนทิ้งอยู่ในป่าไม่ได้ครับร้อนมาก เนี่ยครับ วิธีของพวกเราครับ ดูครับมาถึงปุ๊บย้อนลิงเหยี่ยวเค รู้แล้วครับว่า เจ้าของมาเอาควานมาเอาพาขึ้นป่าไปกินกันยากกันแล้วช่วงเช้า ก็มาอยู่กันตรงนี้ กินจนเตียนปับๆแล้วครับ ควาน เตรียมตัวแก้ช้างไปแล้วครับ เข้าป่ากันแล้ว เพราะตั้งไว้ ต้องออกนอก รัศมีวงเชือกวงโซ่ครับเพราะไม่งั้นดึงไป เล่น ดึงไป เหยียบ ครับ ช้างเด็กอยู่เลยครับอายุเพิ่ง19 ปีแต่ ลูกเต็มบ้านเต็มเมืองครับ มีครอบครัวเร็วเร็วไปหน่อย ลุงต้มลำไหมครับต้นไอ้ครับเดี๋ยวภาษาใต้เรียกว่าต้นไอ้ อิ่มอย่างเดียวกินอิ่มอย่างเดียวไม่ได้กินน้ำก็ไม่อ้วนกับช้างครับเพราะงั้น ต้องให้ถึงน้ำ ด้วยครับน้ำสำคัญ มากครับ สบายตัวครับ ยอดห้าขาอีกแล้วครับ เก็บมั่งตาเจียวก้อยอัน เดี๋ยวน้ำมันที่แตงเอาน้ำเตยอัน น้ำเตยบาดเอาแล้วเลือดกรักๆลายก้อยอันนั้น ที่ปีนขึ้นบนเนี่ย พาไปลักตรงนู้นละ ซัดไปเลยนะ คือในหุบมัน แต่ว่านู่นหุบมันยังเรียนนะเปีย หุบมันยังเรียนนั่นแกห้วย แต่ตังบนนั้นกล้วยตังเพเลย ครับ ยั่วเพย นั่นตัวเรานั่นเจ้าโต กินทั้งวัน พ่ายตาย วันนี้เก็บหมดแล้วไม้ริมแดนนั้น แมคโครมาหมดแล้ว ไม้ก็ที่แมคโครเอาได้ รถเอาได้ก็ช่วยเอาหมดเลยครับ ก็คือที่ที่ว่าเอาไม่ได้จริงๆ ครับ ของผม ไม้แปลงนี้ทำกันเองครับ ซื้อกันเองครับ เพราะฉะนั้นช่วยผ่อนช้างได้เยอะครับ เพราะใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ดึงกันได้ ที่ว่าไม่ต้องใช้ช้าง ก็ใช้เครื่องมือครับ แมคโคร รถไถ แต่ว่าที่ว่าสุดวิสัยจริงๆ ก็ใช้ช้างดึงมาแล้วก็ให้แมคโครรถไถเอาต่อครับ นี่ครับ นี่คือการผ่อนแรงครับ ใช้ช้างเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ ครับ ไปแล้วครับ พลายมาเร็วขึ้นป่าแล้วครับ เอา ขึ้นมาอยู่ประนู่นแล้ว ไปทางไหนอ่ะนั่นเถอะนะ เชื่อโยงข้ามโหดไปเลย หญ้ายังไม่ทางนั้น มาเร็ว ไป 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 ขึ้นป่าแล้ว ไม่มีหญ้า หญ้าไม่พอ ล่ามพอได้เล่นน้ำ พอได้กินกลางวันเนาะ โอ้ย ทรายเมือเอ็ม ทรายเมือ มาเอ็ม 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 โอ้ย ไปอยู่ประฝั่งนู้นเลย เอาข้ามไปผู้ได้ละกูก็ทีนี้ เมือเอ็ม มาเอ็ม มาเร็ว มา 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 เมือเอ็ม มาเอ็ม ทรายเมือ ทรายเมือ เอ็ม มาเอ็ม ทรายเมือ ลงมา ลงมา เอ็ม มาเอ็ม เมือ เอ็ม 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 เมือ เมือ เอ็ม มาเอ็ม เมือ เอ็ม มาเอ็ม เมือ เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เมือ เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม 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 มาเอ็ม ทรายมาเอ็ม มาเอ็ม ขึ้นไปทางไหนแหละเดียว โอ้ ชันดิกๆ เลย มันขึ้นไปได้ เวลาใช้ให้ไปแล้วมาขึ้น ไม่อันพันนั้นนะ ทำไม่รอดแหละ ขึ้นไม่รอด ลงไม่รอด พอขึ้นไปเองบายบาย เต็มชันที่แล้วดู โอ้ย เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม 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 เอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เลื่อนช้างทีเป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมง ไม่ใช่ง่ายๆ ต้องใจเย็นกับมัน เลื่อนเสร็จผู้หันหลังมา หันหลังมา ช้างอิ่มไม่อิ่มไม่รู้เรื่อง เมือ มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม ขึ้นไปพรือ เอ็ม มาเอ็ม เมือ เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม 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 มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม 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 เอ็ม มาเอ็ม ลงมา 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 เล่ตา เอ็ม มาเอ็ม เออ ลงมา ลงมา ไป ไป กินหญ้ากันแล้ว ขึ้นป่าแล้ว เอ็ม มาเอ็ม ลำเลยแปลงไม้วันนี้ ไปเกาลุยหมด มาเอ็ม มาเอ็ม ควาง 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 มาแล้ว อ้อ คำเปล่าแหละ ยืนเฉยอยู่อันนี้ มาเอ็ม มานี่ มา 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 มาเอ็ม มือเอ็ม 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 เอ็มมือ เอ็มมือ เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม เอ็ม มาเอ็ม มือเอ็ม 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 ไปลงมา ไปลงมาเร็ว ไปลงมาลูก ห้วยอยู่ข้างใต้เลยนะ เล่นเสร็จขึ้นบน อิ่มอย่างแรงแล้ว มาเอ็ม มาเอ็ม ไป ไปลูก ไป ไป ถึงแล้วไป เล่นน้ำก่อนไหมอ่ะ ไม่เล่นไปมา ไปเลยไป เล่นน้ำเต็มอิ่มแล้วเลยวันนี้ หายร้อนแล้วเลย ขวามาเอ็ม มาเอ็ม มาเอ็ม ขวามือเอ็ม มาขึ้นมา มาเอ็ม มาเอ็ม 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 เอ็ม เอ็ม มือเอ็ม มาเอ็ม เอ็ม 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 มาเอ็ม เอ็ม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  เอ็ม มา เอ็ม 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 มาเร็ว ไอ้อุ้ยอ้าย มาเร็ว มา ซ้ายมา โอ้ แล้วแกอิ่มทีตอนนั้น ทั้งน้ำทั้งหญ้าแล้วพอ ซ้ายเมื่อเอ็ม โอ้ย ไม่ไหวแล้ว พุงอีแตะแล้วอัน ซ้ายเมื่อเอ็ม เอ็ม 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 เล่นเถือะเต็มลัง ยังไม่หายแห้งทีอะเถือะ โอ้ย ไป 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 ขึ้นป่าแล้วไป โอ้ย โอ้ย ซ้าย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย เนี่ยกว่าช้างเผือกแล้ว แหล่ๆ ไอ้ลูกนี่ โอ้ย ไป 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 โอ้ย โอ้ย อิ่มแล้วตอนนั้น พุง เออ ออกทื่อ แต่ช้างกลัวดิ กลัวไม้เรียวอันเล็กๆ เท่านี้นี่ โอ้ย แลตาช้างว่าควัดอังควับครับ โอ้ย มันจะต้องตีให้เจ็บ เสียงควับ ควับ โอ้ย เดินหนังว่าว ไม่ต้องทุบ ไม่ต้องตี <sighs> นี่คือการใช้ไม้เรียว ไม่ใช่ตีช้าง เรียวเล็กๆ เข็มขวานแล้วดังเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย ออกทื่อ ทำไมเท้า โอ้ย โอ้ย ร้อนเว้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย ไป นู่น นู่น ข้างหน้า นู่น หญ้าก็ลุยหมดในแปลงไม้ ยอมมัน สาย โอ้ย ไป โอ้ย ไป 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 โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย สักควับเหลาวะ โอ้ย ไป มานี่แล้วอากาศยังร้อนอยู่เลย ตี 4 แค่ครึ่ง แค่ตี 5 แล้ว 4 ครึ่งแล้ว เว้ย ไป ไป พ้นร้อนไป ถึงแล้วไป เว้ย เว้ย ไป หญ้าก็ลุยหมดแล้ว กินไผ่คืนนี้ เว้ย ว่า เว้ย หอบดิ ขวา ขวา ขวามาเอ็ม ขวามาเอ็ม เว้ย ไป ไป เว้ย โอ้ย ไป โอ้ย หญ้าก็ลุยไป ป่ารกลุย โอ้ย ไป โอ้ย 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 เตยนี่คืนนี้กินน้อยแล้ว โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย เชือก โอ้ย เชือกไป โอ้ย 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 ไป โอ้ย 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 ลำไหนได้อันนี้ ปลาหนูถึงยางก็ไม่โทษอ่ะ เอา เอา แหลกอ่อน ได้ ยัดไม่ได้ ถึงยางก็แล้ว ออกมาเถอะเด้อ เอา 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 รำกับต้นไผ่ว่าตา เอา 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 รำต้นไผ่เนี่ยแล้วสักสามลำ ลำลักนู้นก็ปลาติดปลายาง ปลานู้นติดถึงยางเขา ปลานี่ก็ถึงยางเขา ลำตรงกลาง เอา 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 สองสามลำ กินได้แล้ว อิ่มตรงนี้ หญ้าก็ลุยหมดแล้ว เออ ครับ ครับ นู่นปลาบ่อนนู่นก็ยัง ขึ้นไม่ถึงหมด อย่าเที่ยวเล่นลักนะ ลักไม่มีไอ้ลำยศ เดี๋ยวขาดหลุด ไปเข้าสวนก็เอามามีตังค์จ่ายไหม อย่าเที่ยวตี หญ้าก็พากินจนอิ่มทุกวันนะลูกนะ จะเที่ยวทางขวากช้างกันเว้ย อย่าเจ็บมือปลายตีน อย่าเจ็บเที่ยวกาย ช่วยดูแลปกปักรักษาลูกหลานมาทำงาน พอได้ใช้พอได้กิน ลำบากนี่ลูกหลานโควิดนี้ ไปต่อเช้ามาแก้รู้ว่าเช้า มายังที่ป่าต้นนะ ปิดเล่นกันแล้ว